สวัสดีครับ ก่อนฟ้าสางของวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ขอพระอวยพรนักเสี่ยงดวงทั้งหลายบรรลุเป้าหมายทุกท่านนะครับพี่น้อง อัปเดตเส้นทางฝนกันวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้วันหนึ่งที่จะมีฝนชุกฝนแน่นนะฮะเพิ่มขึ้นอีกทางตอนบนของประเทศไทยในทุกภาคนะ แล้วก็รวมถึงภาคใต้ด้วยแล้วก็ฝนก็จะเคลื่อนที่ช้าดังนั้นพื้นที่เชิงเขาก็ต้องระวังฝนสะสม จากสาเหตุอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับสิงหาคมกันยายนฝนชุกจากหลายปัจจัยติดตามข่าวสารบริหารจัดการน้ำให้ดีๆครับพี่น้องจำกันง่ายๆสั้นๆนะเดือนแปดไปนั้นมีแต่ฝนส่วน Don แปดคนนี้ก็มีแต่หัวใจนะครับ โดยที่ภาพถัดไปเราไปดูสถานการณ์ลำน้ำและน้ำในเขื่อนกันก่อนครับจะรับน้ำในช่วงมรสุมต่อไปนี้ได้มากน้อยแค่ไหนเพียงใด เรามาเริ่มกันที่ลุ่มน้ำสายหลักโดยจากภาพรวมทั้งประเทศจะเห็นว่าภาคเหนือระดับน้ำยังน้อยอยู่นะครับพี่น้องในขณะที่ภาคอีสานระดับน้ำในลุ่มน้ำยังปกติ แล้วก็เส้นเลือดใหญ่ของภาคกลางอย่างลุ่มเจ้าพระยานั้นก็ยังถือว่าอยู่ระดับน้ำอยู่ในระดับปกติไม่มากตามข่าวนะฮะ หากแยกกันออกมาเป็นสายสำหรับภาคเหนือนั้นเราจะเห็นว่าแม่น้ำปิงแม่น้ำยมและแม่น้ำวังมีระดับน้ำจัดว่าน้อย มีเพียงแม่น้ำน่านเท่านั้นนะครับพี่น้องเป็นสายเดียวที่ทางเหนือนั้นณวันนี้ยังคงมีระดับน้ำที่ปกติอยู่ ในขณะที่ลุ่มน้ำในภาคอีสานอย่างลุ่มน้ำชีบนลุ่มลุ่มน้ำมูลบนและลุ่มน้ำมูลล่างมีระดับน้ำในระดับปกตินะฮะเห็นไหมครับ แต่พื้นที่จังหวัดที่น่าจะต้องโฟกัสหน่อยก็คือจังหวัดที่อยู่แถวริมลุ่มแม่น้ำชีล่างไหลผ่านนั่นเองครับเหตุเพราะอะไรครับเพราะว่าสภาพปัจจุบันระดับน้ำจัดว่าน้ำมากนะครับแม่น้ำชีล่างนี่ถ้าฝนตกมากๆก็ต้องเฝ้าระวังนะครับล้นตลิ่งโดยที่เราไปดูสถานการณ์ปริมาณน้ำในเขื่อนกันนะครับ บ่งบอกณวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะอัปเดตล่าสุดซึ่งสีที่พี่น้องเห็นก็เป็นปริมาณของน้ำที่กักเก็บไว้ณปัจจุบันฮะ สีเหลืองวิกฤตก็เหลือร้อยละสิบถึงสามสิบของความจุอ่างสีเขียวถือว่าปริมาณยังน้อยอยู่อยู่ที่ร้อยละสี่สิบไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ สีน้ำเงินนั้นมีปริมาณน้ำพอใช้นะฮะคือปกติคือร้อยละห้าสิบขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสีแดงนั้น ระดับน้ำในอ่างของเขื่อนนั้นๆก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้เต็มความจุอ่างนั้นนั่นคือสีแดง นั่นคือความหมายของสีนะครับเห็นภาพรวมทั่วประเทศแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่น้องก็จะเห็นว่าน้ำในเขื่อนยังถือว่าน้อยนะฮะเป็นส่วนใหญ่ในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานบน และก็แถวแถวภาคตะวันออกเห็นไหมครับโดยเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับเริ่มที่ภาคเหนือนะฮะเขื่อนที่จัดว่าน้ำยังน้อยมีปริมาณน้ำไม่เกินร้อยละห้าสิบหรือไม่ถึงครึ่งของความจุอ่างก็ได้แก่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราที่เชียงใหม่นะฮะแล้วก็มาเขื่อนสิริกิติ์ที่อุตรดิตถ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนพิษณุโลก แล้วก็เขื่อนแม่ม็อกนะฮะลำปางแล้ว รวมถึงเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากด้วยโดยที่มีปริมาณน้ำกักเก็บพอใช้ร้อยละห้าสิบขึ้นไปนั้นก็มีไม่กี่เขื่อนก็คือแค่แม่งัดสมบูรณ์ชนเชียงใหม่ และก็เขื่อนกิ่วลมลำปางนะโดยที่เขื่อนกิ่วคอหมาที่จังหวัดลำปางนั้นเป็นเขื่อนเดียวนะที่มีระดับน้ำใกล้เต็มความจุของอ่างนั่นคือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มาดูพื้นที่อีสานกันบ้างครับพี่น้องซึ่งจะเห็นว่ามีเขื่อนที่จัดว่าปริมาณน้ำน้อยไม่ถึงร้อยละห้าสิบนะฮะหรือยังไม่ถึงครึ่งอ่างเลยฮะก็มีอยู่ถึงสี่เขื่อนด้วยกันนะทางอีสานบนเป็นส่วนใหญ่ทั้งนั้นนั่นก็คือเขื่อนห้วยหลวงนะที่จังหวัดอุดรเขื่อนน้ำพุงจังหวัดเมืองสกลนครเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์แล้วก็เขื่อนอุบลรัตน์อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นฮะดังนั้นอีสานบนไม่ต้องกลัวน้ำล้นเขื่อนนะครับตกได้ตกไปนะครับส่วนเขื่อนที่เหลือในภาคนะฮะในภาคในภาคอีสานนั้นล้วนมีปริมาณน้ำระดับพอใช้คือเกินครึ่งความจุของอ่างคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็ที่เหลือก็มีเขื่อนจุฬาภรณ์ของชัยภูมินะฮะเขื่อนน้ำอูนสกลนครเขื่อนลำตะคองเขื่อนลำพะเพิงแล้วก็เขื่อนมูลบนเขื่อนลำแซะฮะซึ่งเขื่อนทั้งหมดนี้ตั้งอยู่นครราชสีมาหรือโคราชนะฮะแล้วก็อีกเขื่อนหนึ่งก็คือเขื่อนนางรองบุรีรัมย์ฮะก็มีปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ในระดับที่โอเคอยู่นะครับพอดีพอใช้นะคือเลยครึ่งอ่างขึ้นไปฮะ เราไปดูภาคกลางกันครับสำหรับภาคกลางนั้นยังคงมีเขื่อนที่มีปริมาณน้ำในเขื่อนน้อยไม่ถึงครึ่งอ่างนะหรือไม่เกินร้อยละห้าสิบอยู่สองเขื่อนนั่นคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ที่จังหวัดสระบุรีนะฮะแล้วก็เขื่อนทับเสลา ที่จังหวัดอุทัยธานีโดยที่เหลืออีกสามเขื่อนนั้นก็คือเขื่อนลำกระเสียวสุพรรณบุรีเขื่อนศรีนครินทร์และก็เขื่อนวชิราลงกรณ์ของจังหวัดกาญจนบุรีนั้นมีน้ำพอใช้ฮะที่ร้อยละห้าสิบขึ้นไปคือเกินครึ่งความจุอ่างโดยที่ภาคตะวันออกยังคงมีเขื่อนที่น้ำน้อยวิกฤตเลยนะฮะมีนะครับในภาคตะวันออกที่ว่าถ้าฝนตกเยอะๆเนี่ยครับไม่ถึงร้อยละสามสิบก็มีอยู่หนึ่งเขื่อนนั่นก็คือเขื่อนนฤบดิ นฤบดินทรจินดานะฮะที่จังหวัดปราจีนบุรีและไม่มีน้ำ ไม่ถึงครึ่งความจุของอ่างคือยังคงเป็นน้ำน้อยอยู่นะครับนั่นก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชนที่นครนายกและเขื่อนคลองสียัดจังหวัดฉะเชิงเทราโดยที่เหลือก็เป็นเขื่อนที่มีระดับน้ำเก็บกักเกินครึ่งนะฮะก็ได้แต่ทางชลบุรีก็คือเขื่อน เขื่อนบางพระนะฮะเขื่อนหนองปลาไหลและเขื่อนปลาแสที่จังหวัดระยองตามภาพที่พี่น้องเห็นเห็นไหมครับโดยเขื่อนในพื้นที่ภาคใต้นะฮะภาคใต้บนก็คือเขื่อนแก่งกระจานเพชรบุรีเขื่อนปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์รวมถึงเขื่อนรัชประภาสุราษฎร์ธานีแล้วก็เขื่อนทางด้านล่างสุดคือเขื่อนบางลางนะฮะ จังหวัดยะลาในพื้นที่ใต้ล่างมีระดับน้ำพอใช้นะครับคือร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป นะฮะนั่นเองดังนั้นสรุปว่าน้ำในเขื่อนยังพอรับฝนได้สบายๆนะโดยเฉพาะภาคเหนือและอีสานบนไม่ต้องกลัวล้นสปริงเวย์นั่นเองครับ กลับมาดูลักษณะอากาศวันนี้กันจนถึงพรุ่งนี้พี่น้องภาพด้านซ้ายเห็นไหม ด้านซ้ายก็ตามฟอร์มครับลมมรสุมล่างนะลมเซาเวสนี่แหละครับในวันนี้พัดแนวเดียวฮะพัดเป็นแนวเดียวฮะวันนี้เป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะฮะทิศยอดนิยมฮะพัดเป็นแพผืนใหญ่กลางปีกปกคลุมภาคเหนือภาคกลางอีสานตะวันออกและภาคใต้เอาไว้ทั้งหมดฮะด้วยความเร็วลมระดับปานกลางนะฮะแล้วก็จะเร่งสปีดแรงขึ้นในช่วงค่ำของวันนี้ โดยเราจะเห็นว่าแนวลมพัดสอบนะฮะมีแนวลมพัดสอบเบียดกันด้วยแถวแถวไหนฮะ แถวแถวภาคเหนือตอนล่างนะครับแล้ววิ่งเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนามตอนบนแล้วก็เสยไปที่ร่องความกดอากาศ ต่ำนะฮะที่พาดอยู่ระหว่างพม่าลาวและก็เวียดนามตามลูกศรสีดำเห็นไหมครับ ดังนั้นวันนี้เหนือล่างตามวงกลมนี่ฮะเนี่ยผมวงกลมไว้อาจจะมีฝนหนักได้เฝ้าระวังลมกระโชกด้วยครับ ภาพถัดไปนะฮะทางขวามือของพี่น้องนั่นก็คือแนวกระแสลมบนเสิร์ฟกลุ่มฝนฮะทรงลมบนห้าร้อยเฮกโตปาสคาลวันนี้ จัดว่าไม่ธรรมดาอีกแล้วนะครับพี่น้องไม่ธรรมดาอีกแล้วฮะแม้จะยังคงพัดด้วยกำลังอ่อนนะฮะเหมือนเมื่อวานในระดับ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรฮะ ก็คือเหมือนเมื่อวานเหมือนเดิมนะฮะแต่ที่เพิ่มเติมมีนะครับวันนี้วันนี้วันนี้เล่นใหญ่ฮะพัดเป็นวงไซโคนิกทวนเข็มนาฬิกาปกคลุมประเทศไทยตอนบนไว้เป็นวงกว้างเลยนะฮะทั้งภาคเหนือกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานตามวงกลมนะฮะวงนะฮะเห็นไหมครับลูกศรสีเหลืองที่ผมทำไว้ขยับไปขยับมาอ้าหุบอ้าหุบหมุนไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้ฝนก็จะตกตามแนวนะฮะฝนจะสร้างเมฆตามแนวนี่ครับลักษณะลมบนหมุนวนแบบนี้ที่เขา มีได้ก็คืออะไรครับก็จะสามารถพัดเสิร์ฟกลุ่มเมฆฝนหรือเซลล์ฝนที่เกิดจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำ และก็ล่องมรสุมที่พาดอยู่บริเวณเวียดนามและลาวตอนบนนะให้วนกลับมาตกในประเทศของเราได้นะฮะเป็นระยะระยะแต่เนื่องจากลมบนอ่อนนะพี่น้องลมล่างแรงกว่าเวลาเกิดฝนขึ้นมาฝนก็จะเคลื่อนไปทางไหนฮะก็ตามทิศทางของลมล่างนั่นก็คือเคลื่อนจากตะวันตกไปตะวันออกหรือจากซ้ายไปขวานั่นเองครับแต่จริงๆแล้วการการสร้างเมฆฝนระดับปานกลางขึ้นไปส่วนใหญ่ก็มาจากการเคลื่อนของ การเคลื่อนเป็นแนวท็อปนะของลมบนนั่นเองนะครับ โดยลมล่างนั้นก็เติมความชื้นไปฮะลมบนก็สร้างเมฆขึ้นไปตามลูกศรสีเหลืองคู่กับลมล่างลูกศรสีดำนะเวลาลูกศรมันคู่กันแบบนี้เห็นไหมครับช่วงลูกศรคู่กันแล้วก็เป็นแนวพัดเสยเงยขึ้นไป ผ่านพื้นที่หรือจังหวัดใดพื้นที่นั้นๆจะมีฝนฟ้าคะนองในระดับปานกลางขึ้นไปได้ถึงหนักนะครับเนื่องจากเป็นแนวลมท็อปและก็ลมบนลมล่างพัดประสานกันนั่นเองพอเข้าใจนะครับพี่น้อง ดังนั้นลักษณะเช่นนี้ฮะวันที่หนึ่ง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ถึงวันที่สองนะฮะวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ประเทศไทยจะมีฝนกระจายตัวโดยทั่วไปจากเล็กน้อยไปถึงหนักนะฮะโดยภาคเหนือจะมีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกปานกลางขึ้นไปได้บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์นะพี่น้องพิษณุโลกฝนเยอะนะครับวันนี้ฮะระวังน้ำบ่าหลาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีปริมาณฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นกันโดยมีฝนปานกลางขึ้นไปได้ในบริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬสกลนครอุดรธานีกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดและมหาสารคามนะครับสำหรับภาคกลางนะฮะมีปริมาณฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีฝนตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับ และก็พื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยรอบฮะ ภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีปริมาณฝนตกส่วนใหญ่พื้นที่ในบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ สำหรับภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายเพิ่มขึ้นร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่มีฝนตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสงขลายะลาและนราธิวาส คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องในวันนี้ฮะทะเลในวันนี้ก็คือฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงหนึ่งเมตรโดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นจะเริ่มสูงขึ้นไปนะฮะ ไปถึงสองเมตรนะฮะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสีม่วงๆนะครับสูงถึงสามเมตรระมัดระวังในการเดินเรือด้วยสวัสดีครับ